สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะก็เอาเสื้อชีฟองนะคะ สดใสเบาๆนะคะ มาให้คุณแม่ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลายที่แบบคัดโทนหวาน คัดสีหวานนะคะ เป็นเป็นชีฟองลายค่ะ เป็นชีฟองลายนะคะ แบบก็คือจะเป็นแบบผ่าหน้าเป็นกระดุมหน้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปกคือจริงๆแล้วปกเขาจะเป็นผ้าติดกระดุมหมด คือเขาจะเป็นคอตั้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าน้ำส้มอึดอัด น้ำส้มก็เลยถอดกระดุมออกนะคะ แล้วก็ถ้าใส่ไม้เข้าไปปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่จะไม่เห็นทรงนะคะ ก็ให้ดูทรงเสื้อก่อนนะคะ ว่าปกอะจะเป็นคอตั้ง แล้วก็เราสามารถเลือกที่จะติดถึงนี้ได้ แต่ว่าอึดอัดไม่เอานะคะ ไม่ติดนะคะ ขอถอดมานิดนึงดีกว่านะคะ ใส่ไม้ให้ดูค่ะ แขนนะคะ ตัวนี้เป็นแขนจ้ำค่ะ เป็นยางยืดนะคะ แม่ขายืดได้ขนาดนี้เลย ยืดแข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ายืดทีนึงแล้วมันจะพังนะคะ ตัวนี้เป็นยางยืดนะคะ แล้วก็เป็นแขนแบบบอลลูน จ้ำๆปลายแขนความยาวแขนอยู่ที่ประมาณห้าส่วนนะคะ ตัวนี้อกได้ถึงประมาณแค่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เท่านั้น นอกเหนือจากนี้กลัวตึงนะคะ เสียใจมาก โรงงานตัดมาให้ได้ไซส์แค่นี้เองนะคะ ไซส์ สี่สิบ เท่านั้นนะคะ พอ สี่สิบ พอนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ มีสามสีด้วยกันนะคะ สีแรกที่น้ำส้มใส่อยู่นี้เป็นสีชมพูค่ะ ความยาวนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็เป็นลายเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ ตัวนี้เดี๋ยวบอกราคาก่อนสำหรับใครที่ดูไม่จบคลิปนะคะ ตัวนี้น้ำส้มให้ไปถูกมากๆ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทรวมจัดส่งฟรีนะคะ ถูกไหมคะ ถูกมากเลย เดี๋ยวมันจะมีคลิปของแพงของถูกนะคะ อันไหนที่มาราคาทำราคาถูกได้ทำให้ อันไหนมาแพงจริงก็พยายามจะกดราคาให้ไม่แรงมากนะคะ ตัวนี้ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ลายสวยมากค่ะแม่ แอบโปรนิดนึง เดี๋ยวติดกระดุมก่อน กระดุมหลุดนะคะ โอเค แม่ขา นี่ค่ะดูลาย ลายจะจะมีจะเป็นลายเดียวกันนะคะ มีสามสีค่ะ สีที่น้ำส้มใส่อยู่เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็สีนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวก็ลายเดียวกันนะคะ มันจะออก คือทั้งทั้งสามสีอ่ะ มันจะออกแบบพาสเทลหมดเลยนะคะ คือต่างกันเนี่ยประมาณนี้ น้ำส้มใส่สีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีออกเขียวอ่อนนะคะ ตัวนี้ก็สวย แล้วก็ตัวนี้เป็นออกแบบว่าอมเหลืองนะคะ ตัวนี้อมเหลือง ตัวนี้นะคะเป็นละอันนี้ละมุนมากนะคะ คือดอกจะอมเหลือง อันนี้ดอกอมชมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้พื้นเขียวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ไปเปลี่ยนให้ดูก็ได้ค่ะ <laughs> สีแรกนะคะ สีชมพูค่ะ รหัสอยู่ด้านบนนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกสองสีให้ดูแล้วกันค่ะ สีที่สองนะคะ สีนี้เป็นสีเขียวค่ะ สีจะเป็นพื้นเนี่ยค่ะ คือสี ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่เพี้ยนนะคะ สีพื้นจะเป็นเขียวนะคะ ออกเขียวพาสเทล คืออันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็ match กับกางเกงสีน้ำตาล match กับกางเกงสีเขียวสีดำได้ง่ายนะคะ สีครีมใดๆนะคะ อย่างเอ่อความยาวอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะ ใครว่ายาวไปก็เก็บเข้าไปในกางเกงนะคะ ตัวนี้เป็นทรงใส่สบายๆนะคะ ผ้าสบายแล้วก็ไม่บางเนาะ ไม่บางไม่เห็นนะคะแม่ขาเนี่ยค่ะ ไม่เห็นชั้นในนะคะ ไม่เห็น แล้วก็ตรงคอเนี้ยเป็นคอตั้ง ถ้าใครไม่ชอบก็ถอดกระดุมคอนะคะ แล้วก็รีดเขาให้มันเป็นแบบแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะใส่สบายไปอีกแบบนึงนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีเหลืองให้ดูค่ะ อันนี้ใส่สีเขียวให้ดูนะคะ สีที่สามนะคะ สีนี้เป็นสีเหลืองค่ะ ก็แทบจะแยกไม่ออกเลยนะคะ แต่ว่าก็คือต่างกันตรงดอกนะคะ ตรงดอกตรงนี้ค่ะ จะเป็นแบบว่ามันจะออกไปทางโทนเหลืองนะคะ มีสามสีนะคะ หนึ่งตัว สามร้อยสี่สิบเก้าบาท เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณแม่รับสองสีสองตัว เอาไปตัวสามร้อยบาทจ่ายแค่หกร้อยพอค่ะ ดีไหมคะ <laughs> ถ้าเก็บไปทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาทนะคะ สีเหลืองค่ะ สีนี้ก็สวย คือแบบแทบแยกไม่ออกเลยจริงๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขียว อันนี้เหลือง อันนี้ชมพูค่ะ ถ้ารับหนึ่งตัว สามร้อยสี่สิบเก้าบาท โอนชำระจะส่งฟรี เก็บไปทางบวกห้าสิบบาท ถ้ารับสองตัว เหลือตัวละสามร้อยบาทพอนะคะ เอาไปแบบนี้เลย เอาไปเหมาๆแบบนี้นะคะ บุฟเฟ่ อกได้ถึงประมาณอกสี่สิบนะคะ ได้ถึงสี่สิบนะคะ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นเนื้อที่แบบว่ามันเย็นผิวแล้วก็ใส่สบายมากนะคะ ส่วนตรงคอเนี่ย ถ้าใครแบบว่าชอบอยากจะใส่อึดอัดก็ ถอดออก ถอดกระดุมออกเหมือนน้ำส้มนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียบร้อยนิดนึงก็เป็นกระดุมติดไปนะคะ ชอบไหมเอ่ย สีไหนดี สองตัวหกร้อยค่ะ เหลือตัวสามร้อยบาทคุ้มมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ